เอานี่
Enemies ahead!
ทุบนะ น็อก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 
ไปเขา
น็อกน็อกน็อกสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG Mobile นะครับผมแนะนำร้าน Reload Game วิธีการเติมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครของเรานะครับจากนั้นแอดไปที่ ID Line @reloadgame อย่าลืมตัวแอดนะครับหรือทักไปที่เพจ Facebook Reload Game จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจแล้วก็รอ UC เข้าตัวเลยนะครับอย่าลืมร้าน Reload Game บริการเติมเกม PUBG Mobile UC ราคาถูกกว่าเติมเองเติมง่ายตอบไวปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับรีบไปเติมกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stolas Channel เด้อ ลงไหนครับพี่ ลงไหนครับไอ้
ไม่ทราบ
Madra Power สวัสดีครับพี่พุน ลาหุด ฮัด พาลฮัด เฮ้ยพุนถูกแล้ว <laughs> ถูกไหมถูกไหมอัด
คุณรหัส
พุนฮัด
คุณรหัสอีกอะ วันปาติ
ว้าวปั่นรหัสแสดงว่า รับปั๊มแรงเหรอครับ
อย่างก็เพื่อนว่าอย่างก็
Get to the safe zone ASAP.
เพื่อนบอกว่าปั้นรหัส ในข้อความอะ
ปั่นรหัสครับอ่ะ
รับปั๊มแรงเหรอครับพี่ครับ
อ๋อปั่นรหัส เฮ้ยลืม โอ้มันลงโซนบนนี่
อ๋อ
นะ
Enemies ahead!
ชื่อว่าปั้นรหัส ก็คิดว่าปั่นรหัส <laughs> โอเคครับปั่นรหัสพี่ปั่นรหัส
เปล่า
โอเคครับพี่ปันครับ
โอ้เบอร์หนึ่งเนอะ
เปิดไมค์ได้นะครับพี่ หรือว่าอยู่กับเมียเอ่ย
M16 แหมแล้ว
อัลโหล ปืนดีแต่ว่า
เขายังได้ปืนดีบ่ะเออ อุ้ยมีบอสมา
แม่นขวาเบอร์นี่นะ
ไม่นู่นชายหาดนู่น ริมเล
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก เปิดโดนโถมว่ะ
เอาเหรอ
มานี่ละสองตัวดันมาไหนหรอ เปิดมันนอกบนบุญ
อยู่ตรงไหนตรงไหน
นี่เลย
Enemies ahead!
นั่นกะหน้าตัวกะ
แม่น ติดเลย
เออข้ามถนน ข้ามถนนเจ็บโดนไปเม็ดหนึ่ง
โอเค
อุ้ยหน้าอ้ายว่ะ
แม่นเอามา
อู้
เอามาเอามา หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ เอาเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
กระสุนหมด กระสุนหมดกูถอยเร็ว อุ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งซ้ำให้หน่อย
เรียบร้อย
เออบอ ฟังไอ้ท่านก็มีอยู่อ่ะ
ทำได้ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนอ้อมขวาให้
โอ้ได้แล้วไอ้มาพี่แล้ว
อุ้ยเกือบ
ห้าม
ซ้ำให้หน่อยนะ
Enemies ahead!
หน้าโกดังครับ
ห้ามล่มห้าม
โอ้อัดระวังนะไปตรงนั้นอ่ะ
ห้ามล่มห้ามล่ม
อ้อมขวาไปดีกว่าอัด เพื่อนมันน่าจะอยู่บ้านเนี่ยอัด
Enemies ahead!
เอามันถอยไปแล้ววะ
เออมันถอยไปแล้วมันข้ามถนนไปตัวตะกี้
เอาไปไหนแล้ววะ อ๋อนู่นไง
แล้วก็เดินที่
อาร์ตมียาน้ำไหมครับอาร์ต ดูจากทรงดูจากปืนเฮ้ยมีว่ะขอบคุณครับ
เออให้ยังไม่ เออ สวยครับที่ปันรหัส
ฟาร์มดีกว่าครับอาร์ต ปั่นรหัส PUN พัน ไม่ใช่ปั่นนี่ปัน ปอะนอ
ปัน ปัน
ปอะนอ
ปัญญา
เออ
ขอกระสุนเขียวมั้งอ่ะเนี่ย
นี่จะเป็นให้ อาจเป็นจะฟังรู้เรื่องอะ
ผม ไม่มีกระสุนเขียว
ฟังรู้เรื่องอ่ะอาร์ต ฟังออก
นั่งอยู่ครับ
แต่คำว่าเขียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ผมเป็นคนอีสานก็พอฟังรู้เรื่องอยู่
อ๋อเออ
อ๋อ
คือกันคอยกันแรงได้
<laughs>
<laughs> ถอยกันแรงได้เขาน่าใส่หัวใส่อะ
คอยก็แรงได้
ผู้ไหนตะกี้มันโซนผู้ไหน
เออแหมมัน ถอยแบบเอ
Enemies ahead!
ตุ๊บตุ๊บตับตับเออ
อมันถอยไปหลังบุไร เนี่ยหน้าเบอร์หนึ่งเนี่ย
UMP โอ้เควส UMP กูก็ผ่านนำเดียว
เฮ้ยนี่ไงนี่
Enemies ahead!
บ้านเห็ดบ้านเห็ดข้ามแล้วข้ามแล้ว เรียบร้อยเฮียเบอร์อย่าเพิ่งซ้ำนะครับซ้ำเลยแล้วกัน
สวย
โอเคโอเคบนบ้านบนบ้านบนบ้านชั้นสอง
บนบ้านบนบ้าน
เจ็บพี่รถเจ็บ
ยากำ
เฮียเบอร์
สวยมอตตี้
Military ก็มีนะ นี่ airdrop เพิ่งตกเออ airdrop อะไฟกัน ปรับสโคปกันหรือยังครับ เอาไหนวะเนี่ย
เรียบร้อย
Excellent work.
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาหาย
นี่เนาะ
ไม่หายไม่หาย
ตุ่มเนี่ยเออ
สักตัวสักตัวน็อกสักตัวครับ น็อกตัวหนึ่งพร้อมขึ้นรถนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันดาวมันดาวมันดาวฟาสบอดมัน เอาเรียบร้อย
โอ้ยกำแพงเจ็บมาก กำแพงเจ็บขนาด
โอเค
มันโล่งๆจะแก่ฮะนี่เว้ยโอ้โหมันเป็นตากา
เดี๋ยวยิงล้อก่อน ยิงล้อไม่ได้อันนั้นติดวะ ชนเลยไหม ชนเลยปะ
ไป
Marked a location.
ชนเลยครับชนเลยชนเลย
โกโก้โก้ ไปบ้านน้อยเอากะ
แมนแมนจดขวา
บ้านฟ้าเนี่ยตะกี้บ้านนั่นหน้ากำแพงเนี่ย
โอเคโอเค
หลังกำแพงหน้าเนี่ยเจ็บอะ
หูเรื่องหูเรื่อง เฮ้ยตรง airdrop ตรง
เนาะ
airdrop มีนะ
เออ airdrop airdrop เอ้ย
หลังบ้านก็มีหลังบ้านก็มี หุย ปันไปแล้ว
โอ้ยไอจะนอกว่ะ
กำไอ้ถอยก่อนถอยก่อน
อยู่ที่ไอสองตัวเลย
กำไอ้กำ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเจอละ แต่หลังกำแพง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัว
สวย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 
เดียวตัวเดียวเออเนาะ
โทษครับปัน โอ้ย มันโล่งปันโทษทีครับ ฟาร์มเลยอาร์ตฟาร์มเลย พาเพื่อนมาตายอ่ะ บอกว่ากันเนาะ บ่เสียสละ ใจจะนะบักเกิดออกไปแล้ว สุมาแต่เด้อ เฮ้ยโทษเก็บน้ำมันถึงกันไหม เพื่อนตีพอกันนะ
เดี๋ยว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 
อ้าว นักล่าแอร์ดรอป เติมเลยพี่
เติมละเติมละ
บ้านนี้น่าจะมีนะ
ตะกี้หน้าคนมีตัว
อ๋อ
ตะโกนเข้ามา
รอรอรอ
อุ้ยออกได้
รอไก่มากินข้าว <laughs> เอาตกไหนบะ เอาเห็นแวบๆเอาเหรอคิดว่ากลางถุงนี่
กระหลังสักครู่มันเยอะกะ เนาะหน้านี่
Marked a location.
ประมาณสัก100 เมตรเนี่ย
โอเค โอ้ชัดเจนชัดเจน รอเหยื่อติดกับ เริ่มกระตุกเฮ้ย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 
เมีย
มีหลังกำแพงไงหลังกำแพง เฮ้ยมีรถมาว่ะ
เฮ้ยรถหลังมา
ฮับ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  ถ่ายเลยถ่ายเลย หลังกำแพงหลังกำแพง
Enemies ahead!
หลังกำแพงไหนบ้านเฮานี่
Enemies ahead!
พูดนะนอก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  ซ้ำได้1 เม็ด โอ้โหซ้ำเม็ดมันได้ปะ จิ๊กซอว์2ตี้ครับ
ไกลขึ้น
ใครจริงอุ้ย อัลโหลอัลโหลอัลโหล บนเข้าบนเข้า
เอ้ยข้าง
ตรงได้อะ มองไหนอะ ช่วยดูหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
หลังหินนี่เหรอ
Enemies ahead!
อ๋อพูดลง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 
ใจ ไกลนะฮั่นอ๋อเพื่อนนี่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 
มันมีรถว่ะ
นี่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 
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง
มันขึ้นรถไปแล้วกะ
เฮ้ยมันเอารถ เออบอบ
อ๋ออยู่ห้าตัวเลย
เออขึ้นรถมาหมด
โอเคโอเค
รถออกมาเพ่นนะบ้านนี่นะ
Marked a location.
โอเค
รถออกมาบ้านนี่ ศูนย์กลุ่มจีนักเห็นไหมข้างสเปรย์
อยู่ขวาเดี๋ยวเนินขวาบ้านนั่น อ๋อมีรถหลายกันนี่มา
อ๋อไม่รถส่งกันเออ
หลังเราก็จะเปิดนะเนี่ย ออกไปแล้วว่ะ
อยู่นี่เหรอ
เฮ้ยมันยิงรถเฮามันยิงรถเฮามันยิงรถเฮา ไม่ยอมหรอกจ้าไม่ยอมหรอกจ้า ผมเจอกันนั่นอ่ะ
อ๋อต้นไม้นี่ต้นไม้นี่บุ๊ก
โอเคพี่ นักเลยไอ้
ต้นไม้นี่
Marked a location.
อาร์ตลงมาดีกว่าอาร์ต
มันก็มีต้นไม้นะมันเป็นเนินนะ มันอยู่หลังเนินน่ะ เฮ้ยบ้านหล่นเข้าไปหล่นเข้าไปบ้านขวาก็มีนะ
โอเคพี่
บ้านส้มขวา อุ้ยอันนี้เห็นตีละ
ที่เดียวกันที่เดียวกันนะแขนมันอยู่บนเขา
อ๋อมันไปแต่ไขว่าไปนี่เขา
นอกนอกนอก
อาร์ตมาช่วยพี่นะอาร์ตมาหาพี่เฮ้ยมีรถมาชาร์จ
เห็นอะไรละ
โอ้รถมาชาร์จ
มันไปมันไปมันไปไม่ชาร์จไม่ชาร์จอาร์ต ชุบได้ชุบได้ชุบได้เดี๋ยวพี่ครบให้ พอไหมพอมา
เดี๋ยวยัง
มาโลดหลังบ้านไปเด้อ
เออ แหมปอง ไป
เปลี่ยนจุดดีวะ
โอ้
โอ้แมวละแมวละ เลือดจะหมด งั้นนี่ดีกว่า
หึ
เปลี่ยนจุดดีกว่า
ไป มอเตอร์ไซค์มันไปไหนกี้
น่าจะจอดบ้านหลังเนี้ยไอ้ พร้อมไหมพร้อมไหม โอ้ย ได้อยู่ปะ ไม่จอดแฮะ
ฟังเสียงเหรอ แต่กระตุกเนาะ
เอ้า อ๋อตกใจเสียง
มันนิ่งอะ
ตกใจบอเก็บรถ แคลมดีกว่าตานี้มันชุกชุมจังเลย ชุลมุนวุ่นวาย นั่นบนเขา
ก่อน
ที่บาหาเมื่อกี้ที่บาหา รถเครื่องแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันใจสกา
Enemies ahead!
เห็นละอัดโอเค ลงไปดูกัน
พี่แถวนั้นอะ
โอเคครับ ไม่เห็นนะ
Enemies ahead!
เฮ้ยหลังต้นไม้
อืม
โอเคครับ มุมพี่ไม่เห็นว่ะ มันมีรถมาชาร์จมีรถมาชาร์จ
เฮ้ยมีรถมา
เข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัวเม็ดหนึ่ง
โหเจ็บมาก อุ้ย
อ่ะโดนเห็นเตี้ยว ยากวะอ่ะพี่ขอยาหน่อยดิ
ยาก้อนไง
ก้อนหนึ่ง ขอบคุณครับ
เปิดมีนี่สองก้อนเลย
ได้ละได้
กระสุนเขียวไปหมดปะ
ตรงผมมันโยกคอเล็งผมอยู่อะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ไป AW ให้
ยืนนิ่งเลย
ไหน
หลังต้นไม้อะเดี๋ยวผมมาร์คให้
นู่นเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า
เนี่ย
Enemies ahead!
อุ๊ย
อุ้ย
สวนไป
สวยพี่
มาอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยไป
ยาหมด
มันครบอ๋อพี่มีให้ ก้อนสุดท้ายแล้วนะ
โอเคขอบคุณครับ
เห็นนี่ก้อนนึงว่ะ ของน้อยจัด
หมวกก็แตก
ชาร์จไหมชาร์จไหมพี่ว่ามันมี2คนว่ะ
ชาร์จได้ชาร์จ
ป่ะ
อ๋อสโมกขึ้นไป
หลังต้นไม้นะ
ครับ
เนี่ย
นี่ เฮ้ยต้นไม้นี่ต้นไม้
Enemies ahead!
อุ้ยแม็กหมด
สวยสวย คันมาคันมา อย่านะอย่านะอย่าซ้ำนะ ใครล่มนักระเบิดนี่
ไอ้
เพ่ไอ้การมามันอยู่ปุ่นมันอยู่ปุ่น
เฮ้ย
อาร์ตซ้ายหน่อยอาร์ต โอ้ยโทษจะตายนี่ โอ้ไอ้การออกอย่างนะ ผมใจนี่โอ้
โอ้
เวน มันตายกันหมด
ใจพี่ดึงพี่ทศก่อนพี่ทศจะตายไหมแก โทษพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ดีต้องขอโทษอะ พามาตายว่ะน่าจะใจเย็นกว่านี้เนาะ
ไม่เป็นไร
โทษว่ะ
เป็นยังเล่นเลย
รถพัง
ไม่จบว่ะไม่จบว่ะ ไม่จบกูก็ไม่เอาแล้ว
เอ้า <laughs> กำลังจะว่าเอาลอซี่เนี่ย
<laughs> เอาเหรอ
ยิงอยู่เขานู้นเหรอ
ใช่ เพราะว่าเรายิงมันเมื่อกี้ไงที่มัน นั่นไง
อ๋อ
เนาะ
แม่พี่
กระตุกว่ะ
โหสอง
โอ้ my god โอเค คนจริงต้องหนี เจอกันท้ายวงเฮ้ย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  มันเห็นได้จะได้ปะ
ก็ไม่นะมันจะ ตะกี้เสียไปยิงตัวเดียวกันหมด
ตัวไส้อะนะ
บ้านนั้นยืนยิงฟรีเออบ้านนั้นยิงฟรี
เกิน
แอ้งกับหันเนาะตัวที่อยู่ก็ไม่เนียนเกินอ่ะ
นั่งอยู่มันได้เลยหันอยู่ หลุดเฟรมไปแล้ว โอ้โห ก็จะเงาเงาเลยนะ อ๋อแต่มันเอารถไปจอดไว้ไหนเนี่ยเฮ้ย คนดีผีคุ้ม ไปแล้วจ้า ปัดท่อวงไก่ไปเลย
เหมือนโล่งๆเลยตรงที่วงบีบไป
เออว่ะ อ๋อบ้านสองชั้นเหรอ โอ้โหหยาบจัด
บ้านสองชั้นมีคนแคมป์ก็จบเลยอะ
มีคนไหมขอให้ไม่มีคนแล้วกัน สาธุ เอ้ย หลังไม่ดีแล้วสิ เรดดอทเรียบร้อยโอ้โหไม่ต้องสืบครับ เข้าไปแล้วครับผม เหมือนจะตัวเดียวหรือเปล่า
ระวัง
โหที่เดิมจ้า ห้ามเอาก็ได้บ้านหลังเนี้ย ทำไมรู้สึกมันตี้เดียวกับไอ้นั่นวะ ไป1 งัด 2โอ้โห1 งัด 4นี่วะ ใจเย็นใจเย็น โอ้มีสมุนมาเพิ่ม เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวลัง กระดึบกระดึบ เหนื่อย อ้าว อ้าวโล่งๆนั่นน่ะ เอาเดียวไอ้
เมาเมา
เนาะ ยิงล่อมันปะ
ลงด้วยโอ้โห
เฮ้ย ตรงไหนวะนั่น โอ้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  เอาเรื่องว่ะ นั่นเป็นหัวกันนะต่างๆหน่อย
ถ้าได้พี่แคมป์บ้านได้เลยอะ อยู่ในวงด้วย
ก็นั่นแหละ ถึงอยากได้บ้านหลังเนี้ย โอ้ยแฮน น่าจะตายไปนะเบอร์
โคตี้
เคาะแม่นจังเลยอ่ะกล้าวัดอ่ะ คือ
โอ้ยสวยพี่
บ้านหลังนั้นอยู่กี่คนอะ
น่าจะสอง เพราะบาร์ตัวนี้มันนอกบาร์ตัวแรกอะที่นอกตัวแรกอะมันขึ้นแล้วน่ะ
โอเค อ๋อตัวเดียวว่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหลังมา
ช่างมันเอาบ้านนี้
อุ้ย สามตัว โดนละ
อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ฮัลโหลผมใจกะ
โอ้ my god บนเข่าเต็มเลยจ้า
มันเข้ามาละปะนะ
โดน สวย
เออเอ๊ะดับเหมือนกัน
<sighs> รีบไง ใจร้อนนอนวัด โอ้ damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย